ณขณะนี้เวลาที่เกาะฮ่องกงเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ1ชั่วโมงช่วงนี้ก็ตรงกับประมาณ4ทุ่มเกือบครึ่งของฮ่องกงแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการจับตากันว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการใช้แก๊สน้ำตาติดต่อกันเป็นคืนที่2หรือไม่เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณณัฏฐาโกมลวาทินที่ติดตามสถานการณ์การชุมนุมอยู่ที่บริเวณ Admiralty นะคะที่เป็นศูนย์กลางการชุมนุมอีกจุดหนึ่งค่ะคุณณัฏฐาคะเห็นสัญญาณความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือไม่คะ
ค่ะถึงแม้ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นขณะที่รัฐบาลจีนก็ได้กำชับนะคะระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้ใช้กำลังด้วยความระมัดระวังและขอให้ถอนกำลังที่ไม่จำเป็นออกไปแต่ว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นข้างหลังดิฉันนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่ไม่ห่างจากอาคารที่ทำการของรัฐบาลหรือว่าเขต Admiralty ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้ชุมนุมมากที่สุดขณะนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะมีกลุ่มคนหนุ่มสาวกลุ่มใหญ่ทีเดียวค่ะชุมนุมกันอยู่ข้างหลังและความเคลื่อนไหวรอบๆตัวดิฉันขณะนี้ก็คือเริ่มมีการปิดถนนมากขึ้นเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่าผู้ชุมนุมก็ต้องการที่จะขยายวงการชุมนุมให้มากขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะต้องจับตามองนะคะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรในช่วงเวลากลางดึกคืนนี้หรือไม่แต่วันนี้บางคนที่ดิฉันได้คุยด้วยนะคะระบุว่าช่วงเวลาของการชุมนุมครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งยวดและจะไม่ยอมถอยอย่างแน่นอนเพราะว่าวันที่1ตุลาคม1ตุลาคมตรงกับวันชาติของประเทศจีนนะคะครบรอบ65ปียิ่งเป็นจังหวะที่ผู้ชุมนุมระบุว่าต้องการที่จะไฮไลท์ความสำคัญของการชุมนุมครั้งนี้เพื่อที่จะให้ทั่วโลกรับรู้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นขณะนี้ท่าทีที่จะต้องจับตามองก็คือรัฐบาลจีนจะให้ความสำคัญกับการออกมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิเสรีภาพตามครรลองประชาธิปไตยตามความหมายของคนฮ่องกงมากน้อยแค่ไหนจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นหรือว่าจะมีท่าทีที่นุ่มนวลมากขึ้นบทเวลาก็คงจะเป็นบทพิสูจน์ได้24 ชั่วโมงจากนี้ไปจะต้องจับตามองกันอย่างเต็มที่ค่ะคุณจิรชาตาคะ
ขอบคุณค่ะคุณณัฏฐาโกมลวาทินก็ยังคงเกาะติดการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่ของเกาะฮ่องกงอย่างต่อเนื่องนะคะ